วันนี้จะมารีวิวนะคะ ได้เตาอบไอน้ำสำหรับขนมปังมาใหม่ตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ไทยค่ะที่เรียกว่าลองเล่นแล้วคุณสมบัติใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเครื่องนี้มันเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเนี่ยสีของเครื่องเนี่ยก็คือจะมีสองสีก็คือมีสีขาวกับมีสีเขียวพาสเทลตัวนี้นะคะ ซึ่งสีน่ารักมากเลยจะออกเป็นเขียวแบบพาสเทลเลยนะคะ ก็ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นเตาอบไอน้ำนะคะ สัมผัสนุ่มอร่อยในสองนาที ตัวนี้ก็จะไซส์เล็กๆประมาณสิบลิตร เนื่องจากว่าจุดประสงค์ไม่ได้มีไว้อบขนม แต่มีไว้เพื่อสำหรับอุ่นอาหารหรืออุ่นขนมปัง เช่น ปิ้งขนมปัง โทสต์ พิซซ่า หรืออบครัวซองนะคะ มาดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็อันนี้คือแกะมาประกอบตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็จะมีตัวถาดอย่างนี้ที่เห็นดึงได้นะคะ มันจะมีขอเกี่ยวแล้วก็ดึงถาดย่างออกมานะคะ จะปิ้งบนนี้เลยหรือว่าจะใส่บนตัวถาดของตัวรองตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เราก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเลอะ เพราะข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีตะแกรงชิ้นล่างอีกชิ้นหนึ่ง ค่ะ เป็นตะแกรงเพื่อเศษขนมปังที่หล่นลงมาก็จะอยู่ในนี้ก็ถอดไปได้นะคะ ส่วนระบบของตัว ปุ่มควบคุมจะเป็นแบบเรียกว่าอนาล็อกแบบหมุนแล้วกันนะคะ ก็จะ เอ่อเรียกได้ว่าลองใช้แล้วตอบโจทย์มาก เนื่องจากว่าเขาเหมือนดีไซน์มาอย่างดีว่าต้องใช้กับอะไรนะคะ อย่างปุ่มแรกตัวนี้ก็คือบอกว่าเป็นขนมปังเปล่าๆนะคะ อย่างเดียวเลย ตัวนี้คือ toast มีหน้า toast มีไส้ toast ไส้หวานหน้าหวานที่มีการท็อปปิ้งลงไปก็อบในตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งหมายความว่าสองตัวระบบนี้เขาจะใช้ไฟไม่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ตั้งค่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นอุ่นพิซซ่าค่ะนะคะ ตัวต่อไปไปอุ่นครัวซองค่ะ อันนี้คือโหมดที่เป็นแบบอัตโนมัติที่ต้องใช้ไอน้ำในการ ในการอุ่นนะคะ ต้องใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ส่วนอีกสามปุ่มนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาซี สองร้อย และ สองร้อยสามสิบ เป็นโหมดแบบปกติที่เราใช้กันเหมือนเตาอบเราค่ะ คือตัวนี้ไม่ให้ใส่น้ำลงไปนะคะ อันนี้ห้ามเลย ก็จะมีแล้วแต่เราจะเลือกใช้งานนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เป็นตัวเลขเยอะๆถึง สิบห้า นาที อันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือบอกเวลาเลยค่ะ แค่นั้นเอง ซึ่งในคู่มือเขานะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูคู่มืออีกทีนึง ระหว่างที่เราอบก็จะเห็นได้ชัดว่า มีตัวที่ระบบไหนใช้กับอะไรนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วชอบ เพราะว่าอธิบายชัดเจนมาก แล้วก็เหมือนคิดมาแล้วว่าต้องใช้กับแบบไหนจะเหมาะสม เดี๋ยวเราลองลองลองเล่นเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกเดี๋ยวจะเปิดย่างปิ้งขนมปังนะคะ เดี๋ยวขนมปังก่อน ขออนุญาตใช้ขนมปังปอนธรรมดาแบบบางๆ เพราะว่าน่าจะเป็นเมนูที่ตัวนี้เหมาะมากๆ คือเหมือนกับปิ้งขนมปังทานเองเนี่ยแหละค่ะ ก็ใส่ได้สองแผ่นนะคะ ประมาณนี้สองแผ่น ของแผ่นถาดอาจจะมาเกือบจะไม่พออ่ะเกยๆกันหน่อยก็ได้นะคะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวแผ่นหนึ่งอ่ะจะลองเอ่อใส่เนยดีไหมคะใส่เนยแต่ใครถ้ากับแผ่นใหญ่กว่านี้เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นวางบนตะแกรงได้เลยนะคะขออนุญาต ใช้มือละกันนะ ไม่ต้องทาขนมปังนะคะ อ่ะทาเนยไปเลยค่ะเป็นคนชอบกินเนยมากๆก็ดังนั้นก็ ชิดิบทาเนยลงไปเลยเยอะนะอันนี้เนยทั้ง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 ถ้วยเล็กค่ะทาไปหมดเลยจะได้มีการเปรียบเทียบได้นะ โอเค อ่ะแล้วก็วางลงไปนะคะอีกแผ่นหนึ่งไม่ทานะคะอ่ะ อ่ะแล้วก็ขออนุญาตปิดฝาเตานะ ขั้นตอนต่อไปวิธีการจะอบไอน้ำนะคะเราจะต้องเอาฝาจุกข้างบนนี้ของเขาออกมา จะใส่น้ำปริมาณ ห้าซีซี เขียนไว้ชัดเจนนะคะ ตอนนี้คือน้ำนะคะเราตวงใส่ฝาเนี่ยประมาณ ห้าซีซี นะคะหยอดลงไปในรูที่เขามีให้ โอเคแล้วก็ปิดฝากลับไปตามเดิมให้สนิทนะคะเสร็จแล้วเรามาดูปุ่มการ control กันนะคะตอนนี้เป็นขนมปังที่จริงมันเป็นขนมปังมีสำหรับทรายคือชิ้นที่ทาเนยคือตัวนี้อ่ะคือตัวที่เป็นตัวนี้แต่ถ้าไม่ทาเนยต้องใช้ปุ่มนี้แต่เราทำสองอันเราเลือกเอาแล้วกันทรายขอทำเป็นตัวที่ไม่ทาเนยนะคะตัวนี้นะอ่าเสร็จแล้วพอเราหมุนมันก็จะมีเสียงของเขาแหละค่ะติ๊ดติ๊ด เราเลือกเวลาเลยค่ะเวลาที่ในคู่มือแนะนำคือ สองถึงสาม นาทีเอาสองก็พอหมุนให้สองกระพริบแล้วก็กดปุ่มนะคะ อ่ะเขาก็จะเริ่มทำงานสักครู่เดียวไฟแดงจะติดค่ะก็เริ่มทำงานตอนนี้ทำงานแล้วนะคะ ระหว่างที่ขนมปังปิ้งอยู่ในเตานะคะอ่ะก็จะมาดูกันค่ะที่เขาให้มาในคู่มือนะคะก็จะมี Quick Guide เมนูเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเพิ่มเติมก็จะบอกละเอียดเลยว่าขนมปังแบบไหนใช้กับเวลาเท่าไหร่นะคะซึ่งดีมากเลยทำให้เราเข้าใจได้ดีเลยนะคะ โอเคต่อไปอันนี้น่ารักมากมี cookbook ค่ะ cookbook ก็เออน่ารักดียังไม่ได้ลองตามเมนูในนี้แต่ว่าน่าทำมากค่ะ strawberry yogurt toast อย่างเงี้ย French garlic toast stick อ่ามีขนมปังกระเทียมก็มีเป็น crispy cheese bake ก็มีนะคะหรือเป็นแซนด์วิชไข่ภาพน่ารักมากแล้วก็วิธีทำเออดีอ่ะก็คือเผื่อใครคิดเมนูขนมปังที่มากกว่าขนมปังธรรมดาเนี่ยก็ได้ อันนี้เป็นพวกเอ่อครัวซองนะคะอ่าวิธีการอบการอุ่นการใส่ไส้นะคะอุ้ยข้างในเสร็จแล้วปึ๊ดนะคะปึ๊ดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดดูอันนี้ก็เป็นคู่มือการแนะนำการใช้งาน นะแล้วก็ใบรับประกันต่างๆนะคะอ่าดีเลยแหละ เป็นแบรนด์ไทยค่ะน่าสนับสนุนนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันสองนาทีของเรานะคะ ออกมา โอเค อันนี้คือขนมปังที่เราอบอยู่สองนาทีไอ้น้ำนะคะ ก็สำหรับอันนี้จะเกรียมน้อยนะคะ เกรียมน้อย เนยละลายก็ดี ถ้าเกิดใครอยากได้เกรียม เดี๋ยวลองต่อกันอีกสักนาทีก็ได้นะคะ อันนี้ลองสองหรือสามนาที เมื่อกี้ใช้สอง เดี๋ยวขออีกสักนาทีหนึ่ง ตอนนี้ครบเพิ่มไปอีกนาทีหนึ่งนะคะ อ่ะจะเป็นสีขนมปังที่น่าจะชอบ สังเกตได้ว่าตัวที่เอ่อเราไม่ ไม่ได้ทาอะไรนะคะ เวลาสามนาทีของขนมปังก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวที่ทาโอเคมันก็จะ น้อยกว่าแหละ เพราะมันมีเนยละลายอยู่ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน เนื้อสัมผัส เรามาดูตัวขนมปังนะคะ เนื้อสัมผัสนะคะ เพราะเตาอบไอ้น้ำอ่ะ คุณสมบัติเขาก็ต้องเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ ซึ่งมองดูแล้ว โอเคกรอบจริงค่ะ ส่วนนุ่มในไหม ยังได้ texture ข้างในนุ่มอยู่นะคะ ตามปกติเลยนะ ซึ่งถือว่าโอเคทีเดียว อ่ะ เนื่องจากว่าอันนี้เป็นขนมปังที่ชิ้นบางก็อาจจะดูชัด ดูยากนิดนึง นะคะ แต่ว่าในสัมผัสเนี่ยโอเคเลย ส่วนอันนี้ เป็นขนมปังทาเนยค่ะ ปกติจะโรยน้ำตาลด้วยนะ นี่ก็ยังข้างในก็ยังนะคะ นุ่มอยู่ นะคะ แต่ข้างกรอบข้างนอกข้างใน หรือถ้าใครต้องการกรอบกว่านี้อีก แนะนำไม่ต้องวางบนถาดนะคะ ใส่บนตะแกรงเลยค่ะ ก็จะได้มากขึ้นนะคะ ตัวเตาอบไอน้ำนะคะ ตัวนี้ของยี่ห้อ NEWWAVE เนี่ย ราคาปกติที่ขายอยู่บนห้างก็คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคามาตรฐานบังคับเลย แต่ว่าก็ไม่ไม่ถือว่าแพงเลยถ้าเกิดเทียบกับระบบนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังสามารถจะขอโปรโมชั่นส่วนลดให้ลูกเพจได้อีกนะคะ เหลือตัวละ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีด้วย แต่เขาจำกัดแค่ ห้าสิบ ตัวนะคะ ยังไงถ้าสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะคะ รับรองว่าตัวนี้ดีจริงค่ะ